ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับโลกสดใสซึ่งเป็นเรื่องราวที่เราจำเป็นต้องช่วยกันฟื้นฟูโลกใบนี้ให้สะอาดสว่างและสงบสดใสด้วยหลักธรรมครับประเทศไทยนะครับเราโชคดีที่เรามีพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราโชคดีที่เรามีพุทธศาสนาและเราจะโชคดีกว่านั้นถ้าเรามีคนไทยที่ให้ความสำคัญกับหลักธรรมะส่วนรายละเอียดในวันนี้โลกสดใสนั้นจะมีอะไรน่าสนใจมาเชิญชวนให้ท่านผู้ชมได้ร่วมกันปฏิบัติและเรียนรู้ไปชมกันเลยครับ
ช่วง โลกสดใส สนับสนุนช่วงโดย
สมุนไพรหอมจัง มีจำหน่ายที่มูลนิธิธรรมอิสระ บ้านเจ้าพระยา อาคารตีระเมธี และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง ศูนย์ สี่ แปด สอง สาม
พระนาคปรกถือเป็นพระประจำตัวผู้เกิดวันเสาร์และเป็นพระพุทธรูปปางที่มีพุทธลักษณะงดงามสะดุดตากว่าปางอื่นๆเพราะมีพญานาคขนดตัวเป็นบัลลังก์ให้พระพุทธองค์ทรงประทับและแผ่พังพานอยู่เหนือพระเศียรซึ่งนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้มีการจัดสร้างขึ้นหลายสำนักและหลายๆวัดสืบต่อกันมาเลยทีเดียวค่ะ และในขณะนี้ได้มีการดำเนินการจัดสร้างพระนาคปรกองค์ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งโครงการโดยมูลนิธิธรรมอิสระวัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมคือพระพุทธรูปพระนาคปรกเก้าเศียรปางประธานพรเนื้อโลหะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดความกว้างฐานสามสิบสองเมตรสูงหกสิบเมตรซึ่งพระนาคปกองค์นี้ให้ชื่อว่าพระนาคปรกปกเกล้าปกแผ่นดินเพื่ออัญเชิญพุทธบารมีของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ปกเกล้าปกกระหม่อมคุ้มครองให้ประเทศไทยมีความสงบสุขร่มเย็นสืบไปค่ะ นอกจากนี้ยังประกอบด้วยตัวเลขแห่งความหมายทั้งสิ้นด้วยนะคะ เลขเก้าคือเก้าเศียรของพระนาคปรกหมายถึงพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ปกเกล้าปกกระหม่อมคุ้มครองประสบนิกรและประเทศไทยให้มีความสุขร่มเย็น เลขสามสิบสองซึ่งเป็นความกว้างของหน้าตักองค์พระหมายถึงมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการอันเป็นลักษณะพิเศษที่ปรากฏเฉพาะพระวรกายของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ และเลขหกสิบอันเป็นส่วนสูงขององค์พระได้สื่อถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างครั้งนี้ที่ต้องการถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีรวมทั้งยังเป็นการสร้างถาวรวัตถุให้เป็นร่องรอยการสืบสานพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ซึ่งก็ได้ดำเนินการหล่อชิ้นส่วนขององค์พระไปแล้วบางส่วนค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสผ่านไปยังอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมก็อย่าลืมแวะเข้าไปกราบนมัสการขอพรพระนาคปรกปกเกล้าปกแผ่นดินองค์จำลองที่ได้ย่อส่วนมาจากองค์จริงซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านหน้าโรงเจหอคุณธรรมฟ้าวัดอ้อน้อยธรรมอิสระกันได้ทุกวันนะคะหรือสอบถามได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ สอง ศูนย์ สี่ แปด สอง สาม ค่ะ
และทั้งหมดนี้นี่คือเนื้อหาสาระของรายการอาทิตย์สดใสนะครับซึ่งผมแทนคุณเจติสาวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านและขออนุโมทนาด้วยนะครับที่ได้ติดตามรับชมรายการของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็หวังว่าสิ่งดีๆที่เราได้ตั้งใจนำเสนอนี้นะครับจะช่วยกันสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับชีวิตของท่านด้วยการปฏิบัติธรรมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขออนุโมทนากับบุญกุศลของทุกท่านและก็ขอให้บุญกุศลที่พวกเราได้ตั้งใจทำร่วมกันนี้เผื่อแผ่แบ่งปันไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับให้มีสติมีความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงและร่วมกันทำความดีเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับสวัสดีครับ
ขอเชิญเข้าร่วมอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ทุกวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่หนึ่ง ที่สอง และที่สี่ของเดือน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ วัดอ้อน้อย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สนใจเข้าร่วมอบรม โทร ศูนย์ สาม สี่ สอง ศูนย์ สี่ แปด สอง สาม
วัดอ้อน้อยและมูลนิธิธรรมอิสระขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมกันสร้างบุญสร้างพระนาคปรกเก้าเศียรปกเกล้าปกแผ่นดินหน้าตักกว้าง สามสิบสอง เมตรสูง หกสิบ เมตรสอบถามโทร ศูนย์ สาม สี่ สอง ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง ห้า ต่อ ศูนย์ ได้ทุกวันค่ะ